ครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวลิ้นกันชนหน้า ABS 3 ชิ้นทรงสปอร์ตนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 สีนะครับ ก็จะมีเคฟลาแดงนะครับ ตัวแรกดำล้วนแล้วก็ดำแดงนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีให้พร้อมติดตั้งนะครับ จะมีน็อตให้เนาะโอเคเรามาดูชิ้นงานใกล้ๆกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเคฟลานะครับ เคฟลาแดง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นดำล้วนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดำแดงนะครับ ชิ้นงานก็จะเป็น 3 ชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะแยกชิ้นให้ดูเนาะ นี่นะครับ เวลาเราติดตั้งนะครับผม สามารถใส่ได้กับทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเกินตัวรถเราก็สามารถตัดส่วนนี้ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ ชิ้นงานวัสดุเป็น ABS นะครับ สามารถดัดงอได้เนาะ โอเค เหนียวทนทานเลยนะครับ ABS